โอเค ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันเลยนะครับอยู่กับผม Normal Fox วันนี้เนี่ยเราอยู่กันในเกม Monster Hunter Rise นะฮะ เราจะมาต่อกันใน quest ปลดล็อก skill อาวุธนั่นเองนะฮะ ในคลิปนี้ก็แน่นอนฮะเป็นของอาวุธ Gunlance นั่นเอง ในชื่อ quest ที่มีชื่อว่า Grab the Gunlance ซึ่งมันก็ เอาจริงมันก็ค่อนข้างที่จะยากนะ เพราะว่ามันสู้กับบาริออตนะฮะ ซึ่งการจับบาริออตเนี่ยไม่ใช่เรื่องยาก แต่ว่าที่ยากจริงคือการที่เราต้องเอา Gunlance ไปจบนะ อันที่จริงตั้งแต่หลายๆ quest มาผมไม่ได้อธิบายนะ แต่ว่าหลักๆก็คือผมอยากจะใช้อาวุธนั้นเพื่อผ่าน quest นั้นๆนะส่วน build ที่เราจะเอาไปกันในวันนี้นะเป็น build สาย กันแล้วก็สวนนะสายกันแล้วก็สวน โอเค โดยจะมี skill อยู่ประมาณนี้นะครับก็มี guard level 4เนี่ย artillery level 3 defense boost level 3นะฮะ offensive guard อันนี้น่าจะช่วยได้ตอนที่เราจะต้องใช้ท่าเคาน์เตอร์นะฮะstun resistance นะ attack boost recovery up Wild Bug Whisperer ก็ skill โดยรวมก็มีแค่ประมาณ 4 skill แรกนะที่จำเป็น ส่วนอื่นๆก็เพิ่มๆกันไปนะฮะเพราะว่าชุดส่วนใหญ่เนี่ยมันเป็น rare 4นะ คือ build นี้ค่อนข้างบางมากเลยนะโดนที2ทีมีสิทธิ์ตายได้เลย เพราะฉะนั้นก็เล่นกันอย่างระมัดระวังนะฮะ ส่วนอาหารนี้พิเศษนิดนึงนะ ปกติเนี่ยก็คือเอาลบคมไปเลยก็ได้นะรอบนี้ผมจะไม่ได้เอาลบคมไปนะ ผมจะเอาเป็นพวก defense ไปนะ defense แล้วก็กันธาตุน้ำแข็ง แล้วก็มี reviver ฮะเผื่อตายสักรอบหนึ่งนะโอเค กินไปเลย น่าจะช่วยทำให้เราอยู่ได้นานขึ้นนะ โอเค ไปล่ากันเลย โอเคฮะ ตัวที่เราจะสู้ก็ต้องเป็นบาริออตนี่แหละเนาะ ก็อันตรายนะพูดจริงๆบาริออตค่อนข้างที่เป็น monster ที่น่ากลัว แต่คือถ้าเทียบกันดูแล้วนะ มันไม่ใช่ monster master rank แบบในMonster Hunter World นะ มันเป็นแค่มอน high rank เพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันน่าจะไม่น่ากลัวมากหรือเปล่า <laughs> ลองสู้ดูก่อนนะ เราถึงจะตัดสินได้ dash ไป ผมใส่ artillery มา 3 นะ เพื่อเล่นบิวสาย เน้นใช้ shelling เนี่ย ระเบิดยิงสวนไป โอเค โอเคฮะ เล่นช้าๆนะ ไม่ต้องรีบ เพราะว่าบิวเรามันบางจริงนะค่าเล่นรีบเนี่ยมีสิทธิ์ตายได้เลย โอเค โอ้มองไม่เห็นเลยเลยครับท่านี้มัน โอ้โห ผมเกลียดจริง ทำไม เฮ้ย มาแล้ว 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 แล้ว โอเค อ้าว ไม่ใช่ตูเหรอ โอเค โอ้โห อันตรายจัดเลยโอ้โหแค่ชนนะน่ะ โอเค กระแทกโอเค มองไม่ค่อยเห็นเลย โอเคฮะค่อยๆค่อยๆเล่นไป อ้าวหลับแล้วโอเคค่อยชั่วหน่อย เราก็น่าจะสู้ได้แล้วมั้งชิวๆโอเคระเบิดนะ มันมีวิธีปลุกที่แรงกว่าการใช้ระเบิดโดยปกติอยู่นะโอเค อุ้ยอย่าเพิ่งโดนนะ โอเคฮะโดยการทำการตีปึ๊บเคาน์เตอร์เอาไม่ทัน <laughs> ผมนึกว่ามันจะทำได้เหมือนอาวุธอื่นซะอีกอาวุธอื่นมันเคาน์เตอร์ระเบิดได้นะแต่ว่าอาวุธนี้เหมือนจะเคาน์เตอร์ยากกว่า โอเค โอ้โอ้โอ้ โอ้คีคีคีรัวๆ ช้าๆนะช้าๆ ถ้าพลาดก็คือโดน2ทีคือแตกเลยนะ โอเค อู้ ปะตัวละครเราโอ้โหอยู่ position ที่โคตรจะไม่ดี โอเค โอเค อู้ โอ้โหเคาน์เตอร์ก็กันไม่ได้ฮะโอ้โหอย่างแรงจริง ไม่มีจังหวะได้ฮิวเลยครับเมื่อกี้ เหมือนฟันจะแตกแล้วนะฮะคิดว่าน่าจะสู้ได้อยู่มั้ง หัวจังๆเอ้าซะงั้น โอเค เอาไงเอาไง สู้บ่ ไม่สู้ผมเข้าไปหานะ หัวแตก หมาสี ยิงไป ถอยมา เรียบร้อยชะงักไปสิ โอเค ตีไป โอเค ไว้บักมีไว้ทำไมถ้าไม่ใช้โอเคอย่างแรง ถ้าตีไปบักนี่แรงมากเลยเนี่ยทีละเกือบร้อยเนี่ย เอาจริงๆมันเหมือนมันทำ damage น้อยนะเหมือนไม่ค่อยได้ตีเลยแต่เอาจริงมันแรงนะเพราะว่า shelling 5 นัดนะระเบิดทีก็100ใช่ไหม มันก็ถือว่าตีทีละแบบทีละ100เลยก็ถือว่าแรงใช้ได้นะ แต่ว่าคนต้องใจเย็นๆหน่อยนะใครเล่นกันลงกันแล่นอะไรอย่างงี้ โอเค ลงหัวตุ้ม ตี โอ้ เอ้าคำรามซะงั้น มา โอเคเอาไม่ถึงด้วยไหม
さあ、これからだ。
อู้ พี่แกขยับเร็วใช้ได้นะ ปึ๊บ หางก็ได้ โอเค โอเค เชลลิงถึงอยู่ ยังโอเคอยู่หรอวะ อุ้ย โอเคฟึบช้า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 อุ้ยชิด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 โอ้ยเฮ้ย เอาผมกดผิดอีกคราวนี้ชิบหายแล้ว โอ้ย โอ้ยาหมดด้วยโอเคไม่เป็นไร โอ้โห my god ดัตเพ โอ้โห ดัตออฟไลน์ผมใช้ไม่ทันน่ะ โอ้โหมีจังหวะให้กันฮิวหน่อยสักนิดก็ได้นะ
早く戻らないと。
โอ้ใช้ไม่ทันจริงๆอะเมื่อกี้ โอ้โหไม่ทัน โอ้ไม่ทันจริงๆ เพราะว่าพอยิงพลาดปุ๊บมันก็ไม่ให้เปลี่ยนเชลลิงมาเลยฮะ เอ้า ไอเราก็นึกว่าจะกระโดดมานี่ โถ โอ้แล้วเหลือเลือดเท่านี้อีกแล้วเอาเราลืมเติมยามา ชิบหายแล้วทุกคนไม่จะไม่ตายสิ
回復したぞ。
โอเคได้อยู่ฮะมันใกล้ตายแล้วล่ะ ผมต้องเล่นใจเย็น ใจเย็นๆเข้าไว้ เอ้า กดเคาน์เตอร์ไม่ติดอีกแก เฮ้ยอะไรเนี่ย ทำไมมันกดเคาน์เตอร์ไม่ติดอ่ะ
仕掛けてくるぞ。
โอเค ระเบิดโอเคได้อยู่ โอเค offensive guard ทำงานนะที่มันเป็นแดงๆอะฮะทุกคน
目に物見せて。
โอเคได้ ช้าๆโอ้โห โอเคได้อยู่
発動。
อาศัยจังหวะนี้นิดนึงแล้วกันฮิวนะฮะ ดาดอปไลท์เฮ้ยใจเย็นไม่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 โอ้โหเฮ้ยไม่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 
もう大丈夫だ。
โอ้โห ดีนะ hitbox ไม่กวนตีน โอเค โอเค ได้อยู่
追跡に移る。
เราจะต้องไปเติมยาแล้วผมลืมเติมยามาโถ่เอ้ย โอ้อยู่ตรงนี้ ลาจังนอนอยู่นู่น โอเค เสียงดังนิดนึงนี่มันจะมาร่วมวงด้วยใช่ไหม มาหน่อยดิ เออ มาหน่อย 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 หนีไปไหนเนี่ย เฮ้ย กลับมาสู้กันก่อน โอเค โอ้โห สองครั้งอีก เหมือนมันรู้ไหมว่าลาจังจะตื่นนะ เออ ลาจังเนี่ยยากกว่าภาคเก่าไหม อาจจะด้วยความเป็น high rank นะ เออ อาจจะด้วยความเป็น high rank ถ้าเป็น master rank เนี่ยจะยากกว่านี้นะ ผมโซโล่ได้สบาย เพราะว่า ลาจังภาคเก่าเอาจริงๆมันก็ไม่ยากขนาดนั้นนะ แค่ว่ามันขยับตัวเยอะเฉยๆ แต่ถ้าอ่านทางมันออกก็สบายอยู่ เมื่อเทียบกับ monster ตัวใหญ่ๆที่ hitbox กวนส้นตีนแล้วก็ลาจังถือว่า ดูโหดร้ายน้อยกว่าที่เราคิดเยอะเลยฮะ เอา จะขี่มิซิซึเนะ โอเค เชลลิงดันหมดนะฮะ เราไประเบิดต่อหน้ามันก่อน โอเค มิซึซึเนะฮะ ลูกโป่ง ลูกโป่ง เลื้อย ลูกโป่ง แล้วก็เลื้อยใส่ โอ้ยจับได้แล้วฮะทุกคน จับได้แล้ว โอเค โอเค ชนไปเลยนะ โอเค แล้วเราก็ขี่ตัวนี้
成し遂げたぞ。
แล้วเราก็เอาไปชนกำแพงนะ
総流を始める。
กำแพงไหนก็ได้ กำแพงไหนก็ได้ ตึม ทีเดียวพอนะ ทีเดียวพอ แล้วหลังจากนั้นเราก็จับฮะ
遂行。
หนึ่ง สอง ปึ๊บ เรียบร้อย เย่ ผลประกอบการถือว่าไม่แย่นะ ถ้าเทียบกับคลิป Long Sword แล้วผลประกอบการคือไม่แย่นะ <laughs> เออ Long Sword นี่4รอบนะทุกคน เออ4รอบเลยเนี่ย เออ อันตรายสุดๆไปเลยนะสำหรับมิซูซึเนะ ก็ยังน่ากลัวกว่าบาริออตอยู่ดีนะ แต่ว่าผมไปสู้มาจนล้างแค้นมาได้แล้ว ก็ ถ้าให้สู้รอบ2น่าจะชนะยากอยู่แต่ได้อยู่อะไม่แย่เท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าท่าโจมตีใหม่ของตัว Gunlance เนี่ยมันจะดีกว่าเดิมมากน้อยขนาดไหนเนาะ โอเค ถ้า Switch Skill ใหม่ของตัว Gunlance ฮะ Quick Reload ฮะ ก็คือ After Attack ให้กดขวาแล้วก็นี่ก็คือ Quick Reload แบบปกตินะ ก็คือแทงไปปุ๊บ สมมติว่าเรายิงแรงแทงไปปุ๊บ แล้วก็กด Quick Reload นะ โดยการกดปุ่มเมาส์ซ้ายเนี่ย แต่ผมปรับไว้เป็นตัว R นะ แล้วก็คลิกขวานะ เป็น Quick Reload มันจะเปลี่ยนเป็นท่าอะไรเอ่ย Guard Reload คือยังไงฮะเนี่ย Guard Reload คือมันจะมีการตั้งการ์ดในตอน reload นี้ใช่ไหมฮะ น่าจะใช่นะ น่าจะเหมือน guard point เนาะท่านี้ แอบดูดีนะฮะเนี่ย ไม่ได้ช้ากว่าเดิมมากมายเท่าไหร่ เออ ใช้ได้ใช้ได้นะ ไม่แย่นะ ถือว่าไม่น่าผิดหวังเท่าตัวของ Dual Blade นะ อันนั้นน่าผิดหวังใช้ได้อยู่ <laughs> คือมันต่อ combo ยากกันนะลอยกันอากาศ โอเค งั้นก็ถือว่าคลิปยาวมาพอสมควรแล้วนะ คลิปนี้อาจจะดูหน่วงๆนิดนึงนะ เพราะว่าผมไม่ชินจริงๆนะสำหรับ Gunlance นะฮะ แต่คลิปหน้าเนี่ยผมบอกเลยว่าชินแน่นอนนะสำหรับธนู ทุกคนเห็นฝีมือธนูผมไปใน EP แรกแล้วนะ อย่างน้อยก็คือยิงโดนประมาณยิง 10 นัดก็โดน 4 นัดอยู่ฮะ ก็โอกาส 40% โอเค งั้นก็คลิปนี้ก็ถือว่ายาวพอสมควรแล้ว งั้นก็ขอขอบคุณทุกคนเลยแล้วกันนะครับผม ผมจำได้มันมีบ๊ายบายนะ แต่ผมไม่ได้ตั้งค่า งั้นเอาเป็น weapon pose ไปก่อนแล้วกัน โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ